สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสบายสบายภาคตะวันออกค่ะ อี พี นี้นะคะวันใหม่จะชวนทุกท่านแต่งชุดไทยสมัยรัชกาลที่ เจ็ด ไปเที่ยวงานมาฆปูรมีศรีปราจีนกัน เริ่มจากการสักการะบูชารอยพระพุทธบาทคู่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ทางด้านหน้ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนนะคะตักไปใช้ในพิธีมงคลต่างๆค่ะ ถัดออกมาโซนด้านนอกค่ะ ก็จะเป็นโซนของตลาดย้อนยุคนะคะ ตลาดนี้มีชื่อว่าตลาดร่มเย็นนะคะ โดยออกแบบตกแต่งเป็นร่มสีสันต่างๆ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ภายในตลาดก็จะมีการรวบรวมนะคะ สินค้าอาหารนะคะ จากหลากหลายร้านค้าของชาวปราจีนบุรีค่ะ มาบริการพี่ๆนะคะ ที่มาเดินเที่ยวชมงานนะคะ ให้ได้อิ่มท้อง แล้วก็เลือกซื้อเลือกหากลับไปฝากที่บ้านกันด้วยล่ะค่ะ ภายในงานนะคะก็ยังมีกิจกรรมงานบุญอื่นๆนะคะ อีกมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการมาเที่ยวชมงานนะคะ หรือมาเดินตลาดร่มเย็นของเรานะคะ ก็ยังสามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ หก มีนาคมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันใหม่ก็ต้องขอบอกว่าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ